โรงพยาบาลนะครับ ก็โรงพยาบาลก็จะมีการตรวจวัดค่าแอลกอฮอล์ทุกท่านทุกรายเนาะนะครับ เมื่อเจอจะถูกดำเนินคดีนะครับเมาแล้วขับทุกรายนะครับไม่ว่าท่านจะไปชน กับเขาหรือท่าน ไม่มีคู่กรณีล้มเองนะครับ เขาถ้าท่านไปโรงพยาบาลถ้าท่านไม่ไปโรงพยาบาลไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านไปโรงพยาบาลก็จะมีการตรวจนะครับ ถ้า ตรวจว่ามีแอลกอฮอล์เกินค่าปริมาณ นะครับ ค่า แอลกอฮอล์ไม่เกิน20มิลลิกรัมนะครับ ไม่เกินเนาะก็ ถ้าท่านเนาะเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนะครับ ขับในช่วงดำเนินคดีมาช่วง1 ปีนะครับ ผ่านมานะครับยังกระทำความผิดซ้ำนะครับก็จะถูกปรับแล้วก็ถูกจำคุกทันทีนะครับ ก็จำคุกแทนค่าปรับเนาะนะครับถ้าไม่ยอมเป่าก็เท่ากับว่าท่านเมานะครับ ทางอำเภอ นะครับก็จึงขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้ชาวบ้าน ในชุมชนนะครับได้รับทราบเนาะนะครับอันนี้ติดคุกจริงๆนะครับถ้า ท่านเคย มีคดีในเกี่ยวกับเมาแล้วขับมาแล้ว นะครับโทษที่ยังไม่ถึง1 ปีนะครับ ก็จะติดคุกเนาะโดนเป่า ท่าน ไม่มีคู่กรณีก็ แล้วแต่เนาะถ้าท่านไปโรงพยาบาล ก็จะโดนนะครับ เกี่ยวกับการตั้งด่านเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็นี่ก็ ทางอบตเนาะ นะครับก็ขอรับการสนับสนุน นะครับเจ้าหน้าที่ ร่วมดำเนินการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับอันนี้ก็ มีหนังสือมาเนาะให้ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ และทีมงานชรบนะครับได้ร่วมกัน อยู่เวรนะครับตั้งด่านนะครับ7 วันอันตรายนะครับเขาก็มีหนังสือมาเนาะทาง นายก อบตนะครับท่านชาติชายดำรงชีพนะครับ ก็ วันนี้ผมก็เลยเนาะนะครับก็ ก็ใช้เสียงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ไปถึง ทีมงานชรบเนาะนะครับก็อยากให้ออกมาช่วยกันเนาะนะครับ วันนี้ก็ร่วมประชุมกันก่อนเนาะนะครับประชุมกันเนาะเพื่อจัดเวรนะครับทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับแล้วก็ทีมงานชรบนะครับ ร่วมเวรกันนะครับน่าจะประมาณคนละวันอาจจะไม่ถึงด้วยเนาะนะครับ คนละวันนะครับเพื่อที่ ของเรารู้สึกว่าจะโดน 8 วันนะครับมี 10 วันก็จริงนะครับ แต่ การตั้งด่านนั้นก็มีการผลัดเปลี่ยนเวรยามนะครับ ทั้งกะกลางคืนนะครับ แล้วก็กลางวัน นะครับ กลางวันแล้วก็กลางคืนเนาะนะครับ ก็ เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วเนาะชรบนะครับก็ เวลา5 โมงนะครับ ก็ ออกมาร่วมประชุมกันนะครับ ที่ป้อมชรบกัน แป๊บหนึ่งเนาะก็เรียกว่ามาช่วยกันสักพักหนึ่งเนาะนะครับทีมงานชรบ บ้านเรานะครับเพื่อแบ่งเวรยามกันนะครับเหมือน ทุกๆปีนะครับที่เราได้เคยถือปฏิบัติมานะครับ
แห้งฉ่ำๆกำลังดี
แล้วก็จะมีด่าน อันนี้ก็จะมีด่าน